ท่านนิพนธ์นาคสมภพใช่ไหมครับ ครับเชิญเลยครับ ลองใช้อีกอันหนึ่ง
กราบเรียนท่านประธานครับ ผมนิพนธ์นาคสมภพนะครับ เมื่อสักครู่ได้มีการถามถึงเรื่อง การตรวจสอบ นะครับ วิทยุดิจิทัล นะครับ ผมเข้าใจว่าคำถามเนี่ยจะหมายถึงว่า ขณะนี้ไม่ทราบว่าวิทยุดิจิทัลเนี่ยซึ่งท่านตอบว่า เป็น วิทยุซึ่ง ไม่มีค่าเน็ต นะครับ ผมไม่ทราบว่าท่านได้พิจารณาไปถึงขนาดไหนว่า วิทยุนี้ จะมี การนำมาใช้ในประเทศไทยหรือครับ ถึงได้มีการ ทดลอง2 ปี 3 ปี ท่านคิดว่า วิทยุอนาล็อกจบแล้ว ยังจะมีวิทยุดิจิทัลมาอีกหรือครับ นะครับนั่นเรื่องที่หนึ่ง และเรื่องที่สองในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับ ถามว่าขณะนี้เนี่ยท่าน ดูว่า กิจการโทรทัศน์ และกิจการวิทยุ ท่านดูไปเพียงปีเดียว ว่าในปี 2563 นะครับ ยังมีคนฟังวิทยุโทรทัศน์ อยู่ 85% แต่ท่านไม่ได้พิจารณาต่อไปเลยว่าอีกสักกี่ปีนะครับ มันจะสิ้นสุด มันจะถึงเวลา disruption ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องเป็นหัวใจหนึ่งของกสทช.นะครับ ผมอยากให้ท่านช่วยดูตรงนี้หน่อยนะครับ เรื่องที่สองผมยังฟังไม่ถนัดว่า เรื่องการ ประมูลนะครับ ที่ใช้วิธีประมูลด้วยเงินนะครับ ซึ่งเราเคยพูดกันว่า ประมูลได้เพียงอย่างเดียว แต่เมื่อไปดูในจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ประมูลเพียงอย่างเดียว นะครับพรบที่แก้ไขเมื่อ 2560 2560 ก็บอกว่าการ มีการประมูลแต่คำว่าการประมูล ไม่ได้แปลว่าใช้เงินเพียงอย่างเดียวผมไม่ทราบว่าท่านได้ตอบคำถามนี้ไปหรือยังและท่านได้คิดไปถึงไหนขอบพระคุณครับสองคำถามครับ
ครับ